ถ้าใครจำความได้ ผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่อวสได้ทำไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นคือในช่วงที่มีการเลือกตั้งครั้งที่แล้วฮะ นะครับอวสเรานะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพของเราเนี่ย ได้มีการนะครับ เอ่อ นี่ฮะเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะฮะก่อนเลือกตั้งอปสนะครับโดยภาคประชาชนเนี่ยจึงไปตามพรรคการเมืองต่างๆเพื่อขอเสนอนโยบายให้พรรคการเมืองต่างๆพิจารณาเป็นนโยบายพรรค นะครับ พอจำได้ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมถึงต้องนำข้อมูลตอนสองปีที่แล้วมาให้ท่านผู้ชม สองสาม ปีแล้วให้ท่านผู้ชมทราบก่อน ทางอสไปพรรคการเมืองไหนบ้างนะครับมีทั้งไปพรรคเพื่อไทย นะครับ มีทั้งพรรคตอนนั้นจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกล นะครับ มีทั้งพรรค พลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐนะครับ มีทั้งพรรค ชาติไทยพัฒนาพรรคชาติไทยพัฒนา มีทั้ง พรรคพลังประชารัฐนะฮะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพูดไปแล้วนะฮะ มีทั้งทำหนังสือถึงหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาตินะครับ รวมทั้งหัวหน้าพรรคแผ่นดินธรรมฮะตอนนั้นคุณกรณ์มีดียังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะครับ รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ฮะพรรคประชาธิปัตย์ รวมทั้งหัวหน้าพรรค นะครับ ชาติพัฒนาชาติพัฒนากล้า ชาติพัฒนากล้าตอนนั้นจะมีคุณกรณ์ คุณกรณ์เป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ชาติพัฒนา เอ่อชาติพัฒนากล้านะครับ แม้กระทั่งนะครับของทางท่านเสรีนะครับ เอ่อเราก็ได้ยื่นนะครับหัวหน้าพรรค เสรีรวมไทยฮะพรรคเสรีรวมไทยเราก็ได้ยื่นนะครับเสรีรวมไทย นะครับ นะครับ แล้วก็มีทำเอกสารนะครับถึงคุณหญิงสุดารัตน์ นะครับ เกชุดาพันธ์นะครับแต่น่าเสียดายครับวันนั้นคุณคุณหญิงไม่ได้มานะฮะนะครับ